ขอประกาศครับ
เมาอย่างเป็นทางการ ทุกวันนี้ต้องกู้แล้วครับ มึงอย่าหัวเราะดิ
โน้ตสอง
ไปกับน้ำแล้วครับ
ชเวง
เหลือหูฟังด้วยครับ ปึ้ง
เติมเต็มสุด ๆ
เชี่ย
เหลือ
เหลือจุกหูฟังด้วยครับ
เหลืออีกกี่เดือน
ห้าเดือนเต็มๆครับ เดือนละสองพันครับ ผ่อนหูฟังกับที่ชาร์จแบต <laughs> เย็ดเคสุดๆเลยครับ
ไม่ใช่โยนอย่างนั้นขอให้อ้วนเลยนะ
โน้ตสองหายง่ายแล้วทำไมไม่บอกกูด้วยเย็ดเคไอ้น้อง
Samsung Galaxy Note 2
โอ้ยอันนี้ไม่เป็นของฝ่ายสืบสวนอ่าอันนี้เป็นเรื่องบันทึกประจำวัน
ลงวันที่เท่าไหร่ไว้
15 เมษา
สิบห้าเมษาสงกรานต์เลย
ครับครับ ใช่ใช่ซื้อของก็แพง
ซื้อทองก็แพง
ซื้อโทรศัพท์ก็หาย
ซื้อทองก็หาย ปีที่แล้วเมียก็ไปกับน้ำไม่ใช่